สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการปิด Windows Defender นะครับ ก็คือปิดโปรแกรมป้องกันไวรัสชั่วคราวใน Windows สิบ นะครับ ก็คือปิดปิดตัวนี้นะครับ เพราะว่าบางโปรแกรมที่เราโหลดมาลงเนี่ย บางที Windows Defender พวกนี้มันบล็อกนะครับ ไม่ให้เราลงนะครับ ดังนั้นผมจะมาสอนวิธีปิดชั่วคราวนะครับ ก็คือให้เรากดคลิกครั้งหนึ่งนะครับ ที่โปรแกรม windowssecurity ตัวนี้นะครับ มันจะเปิดหน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือก Virus and Threat Protection นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Virus and Threat Protection Setting นะครับ เลือกคำว่า Manage Setting นะครับ จะเห็นคำว่า Real Time Protection ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้มันจะเป็นตัวที่สแกน on real time ของเราตอนนี้ที่เราทำอะไรต่างๆเนี่ยคือตัวนี้มันจะสแกนให้เรากดให้เป็น off นะครับ ติ๊ก on ให้เป็น off แต่ตอนนี้ปิดแล้วคราวนี้มันจะแจ้งเตือนว่าตอนนี้เราปิดอยู่ แล้วก็โอเคแค่นี้แหละครับ แล้วเราก็สามารถลงโปรแกรมต่างๆของเราได้เลย โปรแกรมไวรัสมันก็จะไม่ลบไฟล์ของเราหรือว่ากักเก็บไฟล์ของเราไว้นะครับ คราวนี้พอเราทำอะไรต่างๆเสร็จแล้ว เราก็มากดเปิดโดยการทำแบบเดิมนะครับ ก็คือคลิกที่โปรแกรม windowssecurity นะครับ แล้วก็จริงๆกด Turn on เลยก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่เราถ้าเราไม่กด Turn on ก็อีกแบบนึงก็ทำแบบเดิมก็คือคลิกเข้าไปที่ Virus Threat Protection นะครับ แล้วก็เลือก Manage Setting เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็มากด on คืนนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ Windows Security ของเราเขียวแล้วนะครับ ก็คือมันจะป้องกันไวรัสให้เรากลับคืนมาแล้วนะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการปิดป้องกันไวรัส แล้วก็เปิดป้องกันไวรัสนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะทำกันได้นะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ